ตอนนี้อยู่ที่บ้านผ่อดอยกอยดาวนะคะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เราจะมองเห็น วิวสวยมาก บ้านผ่อดอยกอยดาวนะคะ แล้วก็จะมองเห็น ดอยหลวง แต่ตอนนี้เห็นครึ่งดอย เมฆบัง ก่อนมานี้ฝนตกนะคะ นึกว่าจะไม่ได้เห็นอะไรแล้ว สวยมากค่ะ แล้วก็มีดอยนางหลังท่อม บ้านที่พักจะอยู่มีทั้งหมดห้าหลังนะคะ จะมี standard สีชมพูสามหลัง แล้วก็พรีเมียมอีกสองหลัง วันนี้เรานอนพรีเมียมนะคะ หลังที่สี่นับจากหลังแรก กลางทุ่งนา สวยมากอะ่ะ เงียบวันนี้เราเป็นเจ้าของทั้งหมดเลย เพราะว่าเราเช่าอยู่หลังเดียว เงียบไม่วุ่นวาย เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ต้องค่อยเดินระวังนิดนึงนี่ค่ะ มีชิงช้าให้ด้วย จะพาเดินไปดูรอบๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูห้องทีหลัง สวยอ่ะ สมัยเด็กๆเห็นทุ่งนาก็เฉยๆนะ <laughs> พอตอนนี้เว้ยตื่นเต้น <laughs> อันนี้เป็นหลังที่หนึ่ง เดี๋ยวขอชมทุ่งนาอีกหน่อย สวยมาก เขียวขจีมาช่วงเวลานี้ดี อันนู้นจะเป็นบ้านปันนา จะเป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่าสวยเหมือนกัน เงียบมากอ่ะ อันนี้หลังที่หนึ่งจะเป็นบ้านชื่อว่าบ้านผอดอย มองเห็นภูเขา หลังที่สองบ้านกอยดาว มันเป็นภาษาเหนือนะ บรรยากาศดีมาก ก่อนมานี่ก็ดูรีวิวเยอะเหมือนกันค่ะ สำหรับที่พักแถวเชียงดาว ก็มาเจอที่นี่บอกวิวสวย อันนี้คือบ้านหมอกเช้า โอ้ยเราเริ่มเห็น ดอยหลวงกับดอยนางมากขึ้นแล้วนะคะ อากาศโชคดีมากที่ฝนตกเฉพาะช่วงเช้าที่เราเดินทาง อันนี้ใช้มือถืออาจจะภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ดูค่ะ อาจจะยาวนิดนึงนะ อยากให้เห็นแบบทั่วๆ สวยมาก บรรยากาศดีมาก แนะนำนะคะ บ้านผ่อดอยกอยดาว จะมีห้าหลัง standard สามหลัง แล้วก็พรีเมียมสองหลัง อันนี้เรา booking มาตั้งแต่ตอนอยู่ออสเตรเลียนะคะ ทำงานหนักมากกับการหารีสอร์ท หาที่พักในเมืองไทยทริปนี้ แล้วก็ได้ที่นี่ด้วย เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูบ้านทีหลัง ทีหนึ่งนะ ตอนนี้ดูบรรยากาศไปก่อนรอบๆ อันนี้คือหลังที่เราจะพักค่ะ แต่ไม่มีชื่อนะ วันนี้ตั้งเลย บ้าน Angie and Rob <laughs> ตลกดีอะ Angie and Rob ไม่มีชื่อตั้งให้ ไม่มีชิงช้าด้วย โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเนาะมาเห็นวิวนะคะ บ๊ายบาย